สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ ขายที่ดินสวยราคาถูกนะคะ อยู่ที่สกลนครนะคะหกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวาห่างจากตัวเมืองสกลนครแปดกิโลเมตรนะคะ ที่ดินถมแล้วนะคะ ห่างจากถนนสายหลัก ห้าร้อยเมตรนะคะ ห่างจากตลาดบายพาสหกกิโลเมตรนะคะ บ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะหกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวานะคะ เย็นๆ เข้าสวน ใส่ปุ๋ยผักหวานนะคะ รอเจ้าของใหม่ รอเจ้าของใหม่มาเด้อ ใส่ปุ๋ย พามาเลาะด้านหลังนะคะ พามาเลาะด้านหลัง ด้านข้าง โอ้ยขนุน หืมหอมหึมเลย มันสุก โอ้ขนุน ขนุนสุก ลูกข้างล่างนี่ก็น่าจะใกล้แล้วล่ะ พามาเที่ยวสวนนะคะ หกล้านห้าแสนบาทนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์แปดเจ็ดหกสองหนึ่งเก้าแปดสามเก้านะคะ เบอร์โทรศัพท์ติ๊กนะคะ ที่ดินถมแล้วนะคะ มังคุดก็มี อันนี้ผักหวานต้นนี้ก็ต้นใหญ่นะ เลาะ กำลังใกล้จะใส่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ผักหวาน บรรยากาศตอนเย็นมาฝากนะคะ ในสวน หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ด้านหลังติดถนนสาธารณะ ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตพร้อมนะคะ ไม้ผลไม้ยืนต้นเพียบ พามาเลาะด้านหลัง ป้า <laughs> พุทรา พุทราน้ำนม มีอยู่สองต้น อ้าว ต้นนั้นไปไหนล่ะ อย่าบอกว่าเธอตายแล้วนะ นี่ขนุนเพิ่งปลูกใหม่ อันนี้พันธุ์แดงสุริยานะคะ ขนุนปลูกใหม่ ที่ปลูก ที่ได้เก็บผลผลิตอ่ะ มีเยอะมากขนุน มีเยอะมาก กำลังไอ อันนี้ไผ่ ถมโคนไผ่ให้น้ำให้ปุ๋ยนะ ให้น้ำให้อะไร โคนไผ่ ไผ่พวกนี้น่ะ ปลูกชดเชยฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งอ่าเลาะเขต ฝั่งโน้นที่ล้มไป รายได้หลักของสวนคือไผ่นะคะ รายได้หลักของสวน สักทอง ลืมดู สักทองทั้งนั้นนะคะนี่นะ สักทอง สักทอง หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา ไม้สักประมาณ น่าจะร้อยกว่าเนาะ สักทองนะ ยางนาก็ประมาณ เป็นร้อยกว่าเหมือนกันนะมั้งร้อยกว่าต้น คิดว่านะ วิวสวยมาก วิวตอนเย็นๆ เขาเกี่ยวข้าวกันจนจะหมดแล้วเนี่ย เหลืออยู่ไม่กี่เจ้า อ๋อ ฝั่งนี้ยังไม่เกี่ยว นี่ค่ะ วิวทุ่งนา บรรยากาศดีมากนะ ฝั่งโน้นก็ วิวภูเขา วิวภูเขา ตอนเย็นๆ ด้านหลังนี่ติดถนนสาธารณะนะคะ หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา หกล้านห้าแสนบาทนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเย็น วิวดีมาก บรรยากาศดีมาก ติ๊กทำถนนรอบสวนนะคะ สามารถเดินเล่นได้รอบสวน ปั่นจักรยานได้รอบสวนเลยนะคะ นี่ค่ะ เราเลาะไปฝั่งนี้เนาะ ย้อนไปฝั่งนั้นนะย้อนบ่อยละ มาฝั่งนี้มั่ง ผ่ากลางตรงฝั่งนี้มั่ง หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา ที่ดินถมแล้วที่ดินเป็นโฉนดนะคะ ทำคลิปยาวมาก คนดูคงรำคาญน่ะ <laughs> อย่าเพิ่งรำคาญติ๊กเด้อ นี่ค่ะ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ สักทองยาวไปถึงนู่น สะท้อนแสงแดด สะท้อนแสงแดด นะคะ เอาบรรยากาศในสวนมาให้ชมนะคะ ไม้ผลมายืนต้นเยอะแยะ เต็มพื้นที่นะคะ หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา สักทองก็ต้นใหญ่ละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณ การติดตามขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากมาย จากใจจริงๆ และสักทองทั้งนั้นเลย สักทองต้นนี้ก็ต้นใหญ่ใหญ่ เป็นอุโมงค์เลยนะ ทำร่มรื่นมาก ร่มรื่น สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หนึ่ง เก้า แปด สาม เก้า ถนนรอบสวนนะคะ ผ่ากลาง รอบหมดเลย ผักหวานป่ากำลังแตกยอดนะคะ ผักหวานป่าสามสิบกว่าต้นนะคะ หอบแหกๆละ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ